せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 126 เซินหยวนมองหลี่ซิวเหยาโดยไม่พูดอะไรทว่าในใจค่อยๆเริ่มคลายความขุ่นข้อง ที่แท้เรื่องบิดาทุจริตก็มิใช่กับดักที่หลี่ซิวเหยาจงใจวางไว้ทว่าต่อให้ตอนนี้รู้ว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือหลี่ซิวเหยา คิดว่านางก็คงจะแค่ต่อว่าเขาสองสามคำเท่านั้น ในใจไม่มีทางแค้นเขาจริงๆกระมัง เพราะจะอย่างไรภายหลังบิดาก็สบายดี เพียงแค่ได้รับความตกใจเท่านั้น มิหนำซ้ำเรื่องที่สำคัญที่สุดคือการได้รู้ว่าหลี่ซิวเหยามีความรักลึกซึ้งต่อนาง หลี่ซิวเหยาอธิบายเรื่องนี้ชัดเจนแล้ว เห็นเซินหยวนยังคงไม่มีทีท่าจะเอ่ยปากรั้งเขา ก็นึกว่านางยังโกรธเขาอยู่ แม้จะรู้สึกผิดหวัง แต่เขายังคงหันหลังกลับ คิดจะออกจากตรงนี้ไปที่ห้องหนังสือ เดินได้แค่สองก้าวก็ได้ยินเซินหยวนเรียกเขาจากด้านหลังอีกครั้ง หลี่ซิวเหยา เสียงฟังดูรื่นรมผ่อนคลายกว่าที่เรียกเขาก่อนหน้านี้ไม่น้อย หลี่ซิวเหยาหยุดฝีเท้าลงทว่ากลับไม่ได้หันหน้ากลับไป เพียงแต่ถามว่า หืม มีอะไร เซินหยวนลังเล นางอยากจะรั้งหลี่ซิวเหยาไว้ กลับไม่รู้ว่าควรเอ่ยปากพูดกับเขาอย่างไร หากพูดไปตรงๆว่า ท่านอย่าไป อยู่ที่นี่แหละ นางก็รู้สึกว่าถ้อยคำพรันนี้ช่างกระดากปาก แต่หากไม่พูด สุดท้ายเซินหยวนคิดแล้วก็พูดว่า ข้างนอกยังมีฝนตกอยู่ ในห้องหนังสือหนาวยิ่ง นี่ก็คือต้องการรั้งเขาให้อยู่ที่นี่อย่างอ้อมๆแล้ว หลี่ซิวเหยาได้ยินแล้วก็พลันดีใจปานคุ้มคลั่งขึ้นมาทันควัน อยากจะหันหลังกลับไป แล้วพุ่งตัวไปกอดเซินหยวนไว้แน่นๆเสียเดี๋ยวนี้ แต่เขากลับฝืนอดทนไว้ อย่างไรเขาก็หวังให้เซินหยวนพูดความในใจออกมาอย่างชัดเจนทั้งหมด ไม่ซ่อนเร้นเก็บงำไว้ตลอดเยี่ยงนี้อีก หลี่ซิวเหยาพยายามทำให้เสียงตนเองฟังดูเฉยให้มากเข้าไว้ ไม่เป็นไร ข้าเรียกฉีหมิงให้เอาผ้าห่มมาไว้ในห้องหนังสือเพิ่มได้ พูดจบสองมือที่ห้อยอยู่ข้างลำตัวก็กำแน่นขึ้นมาเซินหยวนได้ยินหลี่ซิวเหยาพูดเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะเม้มปากเบาๆแล้วไม่พูดอะไรอีกในใจก็เริ่มโมโหขึ้นมาแล้วเช่นกันเมื่อครู่นางพูดไปเพียงนั้นแล้วหรือว่าเขายังไม่เข้าใจว่านางหมายความว่าอะไรอีกอยากให้นางพูดออกไปตรงๆให้ได้อย่างนั้นหรือแต่นางไม่พูดหรอกปล่อยให้เขาไปนอนในห้องหนังสือก็ได้เพียงแต่มองดูแผ่นหลังสูงตระหง่านของหลี่ซิวเหยาแล้วเซินหยวนก็ถอนหายใจเบาๆคราหนึ่งอย่างไรก็ปล่อยให้เขาไปนอนในห้องหนังสือไม่ได้จริงๆมิหนำซ้ำวันนี้นางตอบตกลงเจียงซื่อเรื่องที่จะให้ลี่อินมาปรนนิบัติข้างกายหลี่ซิวเหยาหากคิดให้ดีแล้วก็เป็นความผิดของนางจริงๆหลี่ซิวเหยาดีต่อนางมากตอนนี้เขาจะรับหญิงอื่นมาอยู่ข้างกายได้อย่างไรยิ่งกว่านั้นนางยังเป็นฝ่ายจัดแจงให้ลี่อินมาปรนนิบัติข้างกายเขาเองด้วยคิดดูแล้วการที่หลี่ซิวเหยาเดือดดาลเป็นฟืนเป็นไฟก็มีเหตุผลจริงๆเช่นนั้นยามนี้นางยังจะแง่งอนเขาเช่นนี้อีกได้อย่างไรหากเขาจากไปจริงๆเช่นนั้นก็หลี่ซิวเหยาไม่ได้ยินเซินหยวนพูดอะไรเป็นครู่ใหญ่ขณะที่เขาใกล้จะห้ามตนเองไม่ได้กำลังจะหันหลังกลับไปหานางเองจู่ๆก็ได้ยินเซินหยวนพูดขึ้นเสียงเบา ท่านอย่าไปอยู่ที่นี่แหละนางพูดออกมาในที่สุดหลี่ซิวเหยาทั้งตกใจทั้งดีใจเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปหมุนตัวกลับแล้วเร่งฝีเท้าเดินไปถึงเตียงจากนั้นก็โน้มตัวลงไปใช้แขนทรงพลังทั้งสองข้างกอดเซินหยวนไว้แน่นริมฝีปากก็ประกบกับริมฝีปากอ่อนนุ่มของนางเซินหยวนมิได้ปฏิเสธกลับเป็นฝ่ายรุกเร้าอย่างอ่อนหวานละมุนละไมเมื่อก่อนนางไม่เคยทำเช่นนี้หลี่ซิวเหยารู้สึกว่าความดีใจเป็นล้นพ้นข้างในใจใกล้จะทำเขาสำลักตายแล้วทว่าเขายังคงค้างคาใจต่อเรื่องหนึ่งโดยตลอดดังนั้นถึงจะเป็นเวลาที่เขากับนางสนิทแนบแน่นที่สุดเขาก็ยังคงเอ่ยถามเซินหยวนอย่างดันทุรัง ในใจเจ้ามีข้าอยู่หรือไม่ หืมบอกข้ามาหยวนหยวนตกลงว่าในใจเจ้ามีข้าอยู่หรือไม่เซินหยวนฝั่งหน้าลงกับหมอนนุ่มไม่ยอมตอบหลี่ซิวเหยากลับไม่ยอมเลิกราบีบให้นางตอบให้ได้สุดท้ายก็ได้ยินเซินหยวนส่งเสียงตอบรับในลำคอเบาๆราวกับเป็นคืนสิ้นปีที่พวกเขาจุดดอกไม้ไฟกันหลี่ซิวเหยารู้สึกคล้ายว่ามีดอกไม้ไฟนับหมื่นพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในชั่วพริบตาส่องสว่างให้กับหัวใจของเขาราวกับเขาสามารถได้ยินเสียงดอกไม้ไฟแตกตัว หลี่ซิวเหยามองเซินหยวน เห็นพวงแก้มทั้งสองของนางมีเลือดฝาด ดวงตาประหนึ่งว่ามีละอองน้ำปกคลุม สายตากลับมองเขาอย่างอ่อนหวาน เขาก็โน้มตัวลงไปอย่างทนไม่ไหว อ้าปากงับริมฝีปากนางไว้เบาๆ ส่งเสียงในลำคออย่างอัดแน่นไปด้วยอารมณ์รักหวานซึ้งอ่อนละมุน บนโลกนี้ไม่มีเรื่องใดที่ทำให้เขารู้สึกเปรมปรีได้มากไปกว่านี้แล้ว วันรุ่งขึ้น หลี่ซิวเหยาตื่นเช้ายิ่ง เขาก้มหน้าน้อยๆ มองดูเซินหยวนที่ยังนอนหลับพริ้มอย่างเป็นสุข อยู่ในอ้อมอกตนเอง มุมปากอดจะโค้งขึ้นมาไม่ได้ ในดวงตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ที่แล้วมา แม้เขากับเซินหยวนจะสนิทแนบแน่นกันเป็นประจำ แต่ก็ไม่เคยเข้ากันกลมกลืนได้เหมือนอย่างเมื่อคืน เขารู้สึกได้ว่าความรู้สึกที่เซินหยวนมีต่อเขาในตอนนี้แตกต่างไปจากที่ผ่านมามาก ในใจนางเริ่มจะมีเขาอยู่แล้ว และสักวันหนึ่งเขาจะยึดครองทุกพื้นที่ในใจนาง คิดถึงตรงนี้ หลี่ซิวเหยาก็รู้สึกละมุนในใจขึ้นมา หลังจุมพิตหว่างคิ้วเซินหยวนอย่างนุ่มนวล หลี่ซิวเหยาก็สวมเสื้อลงจากเตียงอย่างแผ่วเบา ตักน้ำมาล้างหน้าบ้วนปากเอง ด้วยเป็นห่วงว่าจะรบกวนจนเซินหยวนตื่น เขาจึงไปกินอาหารเช้าลวกๆในห้องครัวเล็ก ครั้นกินอาหารเช้าเสร็จ หลี่ซิวเหยาก็คลุมเสื้อคลุมตัวใหญ่ แล้วทำท่าจะออกไปจวนแม่ทัพทว่าขณะใกล้จะเดินออกพ้นประตูเรือน หลี่ซิวเหยาก็พลันนึกเรื่องหนึ่งขึ้นได้ จึงเรียกไฉเวยมาสั่งว่า ประเดี๋ยวเรียกหญิงรับใช้สูงวัยมาพาลี่อินกลับไปส่งที่เรือนใหญ่ เมื่อคืนไฉเวยมองเห็นท่าทางโกรธเกรี้ยวของหลี่ซิวเหยาด้วยตาตนเองแล้ว ไม่รู้ว่าต่อมาเขาทำอะไรเซินหยวนไปบ้าง นางจึงเป็นห่วงมาโดยตลอดทว่าขณะมองเห็นหลี่ซิวเหยาเดินออกมาจากห้องเมื่อครู่นี้ เขามีรอยยิ้มบนหน้า ดูท่าทางอารมณ์ดีมาก ไฉเวยถึงวางใจลงได้ครึ่งหนึ่ง ยามนี้ได้ยินหลี่ซิวเหยาสั่งให้ตนเองเรียกคนพาลี่อินกลับไปส่งที่เรือนใหญ่ ไฉเวยจึงวางใจลงได้อย่างแท้จริง รีบตอบรับด้วยความยินดี หลี่ซิวเหยาสั่งเรื่องนี้เรียบร้อย ถึงได้ก้าวเท้าเดินออกประตูเรือนไปทว่ากลับมิได้มุ่งหน้าไปประตูใหญ่ แต่ตรงไปยังเรือนใหญ่ของเจียงซื่อแทน เวลานี้เจียงซื่อเพิ่งจะตื่นนอน กำลังอยู่บนเตียง พิงเสาเตียงดื่มชาเมล็ดซิ่งอยู่ ซุนมามายืนรอปรนนิบัติอยู่ข้างๆ ทุกเช้าหลังเจียงซื่อตื่นนอน จะล้วนดื่มชาเมล็ดซิ่งหนึ่งถ้วย จากนั้นจะเรียกสาวใช้มานวดบ่าและขาอีกครู่หนึ่ง แล้วถึงค่อยๆลุกจากเตียงทว่าจู่ๆก็มีสาวใช้เปิดม่านเข้ามารายงาน ไทยยามนี้คุณชายใหญ่อยู่ข้างนอกต้องการพบท่านเจ้าค่ะเจียงซื่อได้ยินแล้วก็ตระหนกตกใจยิ่งเงยหน้ามองสาวใช้นางนั้น เมื่อครู่เจ้าบอกว่าใครมาพบข้านะสาวใช้ย้ำอีกรอบอย่างเคารพนอบน้อม เป็นคุณชายใหญ่เจ้าค่ะตอนนี้เขานั่งอยู่ในห้องกลางบอกว่าต้องการพบท่านเจียงซื่อหันหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างแม้จะผ่านวันลี่ซุนมาแล้วแต่ยามนี้เพิ่งจะเลยยามมาท้องฟ้าที่ข้างนอกยังคงไม่สว่างนักนับตั้งแต่หลี่ซิวเหยาเรืองอำนาจพังอาจขึ้นมาเขาก็มาคารวะนางน้อยครั้งนักแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นไฉนเขาถึงมาเสียเช้าปานนี้เจียงซื่อหันหน้าไปถามซุนมามา เจ้าว่าเขามาพบข้าแต่เช้าเช่นนี้จะมีธุระอะไรซุนมามาคิดแล้วก็ตอบว่า คิดว่าคงเป็นเพราะเรื่องเมื่อวานท่านยกลี่อินไปให้คุณชายใหญ่คุณชายใหญ่ดีใจรู้สึกว่าท่านให้ความสำคัญกับเขาดังนั้นวันนี้จึงตั้งใจมาคารวะท่านแต่เช้าและกล่าวขอบคุณท่านด้วยเจ้าค่ะเจียงซื่อได้ยินแล้วก็รู้สึกดีใจยิ่งหากหลี่ซิวเหยามาด้วยเรื่องนี้จริงๆเช่นนั้นก็ดีที่สุดเจียงซื่อจึงเรียกสาวใช้ให้หยิบเสื้อผ้ามาสวมให้นางครั้นแต่งตัวเรียบร้อยเจียงซื่อก็นั่งลงบนมานั่งกลมหน้าโต๊ะเครื่องแป้งก่อนเรียกให้ซุนมามาเกล้าผมเป็นมวยกลมให้ตนเองพร้อมกับปักปิ่นทองลายอักษรอายุยืน2อันจากนั้นถึงลุกขึ้นเดินออกไปห้องกลางครั้นเจียงซื่อมาถึงห้องกลางมองไปก็เห็นหลี่ซิวเหยากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้กุหลาบตัวแรกทางซ้ายมือในมือถือถ้วยชาพลางหลุบตาดื่มอยู่ซุนมามาประคองเจียงซื่อไปนั่งลงบนตั่งหลัวฮั่นจากนั้นเจียงซื่อก็ยิ้มพลางกล่าวกับหลี่ซิวเหยา วันนี้เจ้ามาคารวะข้าแต่เช้าป่านนี้เชียวก่อนจะเอ่ยถามว่าเขากินอาหารเช้ามาแล้วหรือไม่หลี่ซิวเหยาไม่ได้ตอบเพียงวางถ้วยชาลงเงยหน้าขึ้นมองเจียงซื่อด้วยสายตาที่แยกแยะอารมณ์ไม่ออกนางสวมเสื้อผ้าหน้าสีทองลายดอกเบญจมาศดูหรูหรางดงามยิ่งทว่าใบหน้าของนางนั้นหลี่ซิวเหยากระตุกมุมปากขึ้นน้อยๆยังคงทำให้คนรู้สึกว่าน่าชังเหมือนกับที่ผ่านมาเขาวางมือทั้งสองลงบนที่เท้าแขนของเก้าอี้ด้วยท่าทางสบายๆมองเจียงซื่อพลางเอ่ยปากพูดอย่างช้าๆนับวันท่านแม่ยิ่งว่างงานแล้วถึงกับมีแก่ใจมายัดเยียดสาวใช้ให้ข้าทว่าข้าไม่ต้องการสาวใช้ปรนนิบัติโดยเฉพาะสาวใช้ที่ท่านยกให้ข้าเมื่อครู่ข้าได้สั่งลงไปแล้วอีกประเดี๋ยวก็จะมีคนพาสาวใช้คนที่ท่านยกให้ข้าเมื่อวานกลับมาส่ง เดิมทีเจียงซื่อยังดีใจ นึกว่าหลี่ซิวเหยารับความหวังดีของนางที่ยกลี่อินให้เขาแล้ว ดังนั้นถึงได้สำนึกบุญคุณ เช้าวันนี้จึงมาคารวะขอบคุณนาง แต่คิดไม่ถึงว่าพอหลี่ซิวเหยาเปิดปากก็พูดเช่นนี้กับนาง ซ้ำยังบอกว่าจะส่งลี่อินกลับมาด้วย ส่งสาวใช้ที่ส่งไปให้กลับมาอีกครั้ง นี่มิใช่การตบหน้านางตรงๆหรือไร หากบ่าวไพร่คนอื่นในจวนรู้เรื่องนี้เข้า ลับหลังจะนินทานางว่าอย่างไร ด้วยเหตุนี้เจียงซื่อจึงพูดด้วยความโมโห ในบ้านนี้ข้านับเป็นมารดาของเจ้า เจ้ากลับพูดจาเช่นนี้กับข้า มิหนำซ้ำข้าก็ยกสาวใช้ให้เจ้าด้วยความหวังดี ให้นางไปดูแลเจ้า เจ้าไม่สำนึกบุญคุณก็ช่างเถอะ แต่ยังจะมาชักสีหน้าใส่ข้าอีกหรือ ใหญ่ท่านต้องวางตัวเป็นมารดาต่อหน้าข้าด้วย หลี่ซิวเหยาเองก็มีได้อารมณ์เสีย ยังคงพูดอย่างไม่เร็วไม่ช้า พวกเราต่างรู้แก่ใจกันดีว่า เมื่อก่อนท่านปฏิบัติต่อข้าเยี่ยงไร หรือว่าท่านยังอยากให้ตอนนี้ข้าเคารพท่านอยู่อีก แค่ข้าพอให้เกียรติไม่มีปัญหากับท่าน ก็นับว่าข้าใจกว้างแล้ว แน่นอนว่าถ้าท่านรู้กาลเทศะ ต่อไปข้าก็จะยังเรียกท่านว่าท่านแม่ และไว้หน้าท่านอยู่ แต่ถ้าท่านไม่รู้กาลเทศะ ก็อย่ามาหาว่าข้าแตกหัก ไม่นับญาติแล้วกัน ถึงเวลานั้นข้าจะไม่พูดง่ายเหมือนตอนนี้แน่ หลี่ซิวเหยาใช้สองมือ ยันที่เท้าแขนลุกขึ้นยืน ก่อนเอ่ยว่า หากท่านรู้สึกว่าว่างมากจริงๆ ก็ไปดูแลเรื่องของบุตรชายแท้ๆของท่านเถอะ ท่านวางใจ ท่านยัดเยียดสาวใช้ให้เขาอีกสักกี่คน ข้าก็จะไม่ยุ่งแน่นอน ถ้าว่าทางด้านข้า ต่อไปห้ามท่านทำเรื่องโง่งมเช่นนี้ออกมาอีก อีกอย่าง พูดถึงตรงนี้ เสียงของเขาก็ค่อยๆเข้มขึ้น แววตักเตือนปรากฏชัดยิ่ง อย่ารังแกอะไรเซินหยวนเชียว ท่านก็รู้ว่าในใจข้าให้ความสำคัญต่อนางมาก หากท่านทำอะไรให้นางไม่พอใจ นั่นยังจะร้ายแรงยิ่งกว่าทำให้ข้าไม่พอใจเสียอีก ถึงเวลานั้นข้าก็ไม่รู้ว่าตนเองจะทำเรื่องอะไรออกมา พูดจบเขาก็มองเจียงซื่อปราดหนึ่งด้วยสายตาเย็นยะเยือก จากนั้นก็หมุนตัวเดินจากไป ไม่นาน เงาร่างก็หายลับไปตรงประตู เหลือเพียงม่านสักหลาดบุนวมที่แขวนอยู่ตรงประตูกำลังแกว่งไกวเบาๆ เจียงซื่อยังไม่ได้สติกลับมา คำพูดที่หลี่ซิวเหยาพูดเมื่อครู่นี้ทำเอานางโมโหจนเจ็บหน้าอกอยู่รำไร ซุนมามาเห็นนางหน้าซีดเผือดก็ตกใจจนสะดุ้งโหยง รีบถามว่า ไท่ไท่ท่านเป็นอะไรไปเจ้าคะ ทางหนึ่งก็รีบเรียกสาวใช้ไปชงชาเมล็ดซิ่งมาอีก ครั้นสาวใช้ยกชาเมล็ดซิ่งมาให้แล้ว ซุนมามาก็รับมา แล้วประคองไหล่เจียงซื่อไว้ ป้อนให้นางดื่มด้วยตนเอง ดื่มชาเมล็ดซิ่งร้อนๆลงไปสองอึกแล้ว สีหน้าของเจียงซื่อถึงค่อยๆดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้าง นางจับมือซุนมามาไว้ โมโหจนไหล่สั่นเทิ้มไปทั้งร่าง ซุนมามา เจ้าดูสิ เขาถึงกับกล้าพูดจากับข้าเยี่ยงนี้ ข้ามีฐานะเป็นมารดาของเขานะ แต่เขาถึงกับปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ เขาไม่กลัวข้าจะไปฟ้องร้องเขาข้อหาอกตัญญูอย่างที่ว่าการหรือไร พูดพลางเจียงซื่อก็เรียกสาวใช้ให้หยิบเสื้อคลุมบุนวมมาคลุมให้ตนเอง ก่อนจะเรียกสาวใช้ไปสั่งบ่าวชายให้เตรียมเกี้ยว นางจะไปที่ว่าการเพื่อฟ้องร้องหลี่ซิวเหยาข้อหาอกตัญญูต่อมารดาบัดเดี๋ยวนี้ ซุนมามาคิดแล้วก็รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ ยังควรต้องตักเตือนโน้มน้าว ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่า ไท่ไท่ท่านจะทำเช่นนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะเจ้าคะ ท่านลองคิดดู อนาคตของซูเฟยและองค์ชายรองล้วนต้องพึ่งพาอาศัยคุณชายใหญ่ หากท่านไปฟ้องร้องเขาอย่างที่ว่าการตอนนี้ แล้วคุณชายใหญ่ย่ำแย่ ต่อไปภายหน้าซูเฟยและองค์ชายรองจะทรงทำอย่างไรเล่า มิหนำซ้ำที่เมื่อครู่หลี่ซิวเหยากล้าพูดเช่นนั้นกับเจียงซื่อก็แสดงชัดว่าเขาจะต้องไม่กลัวเจียงซื่ออย่างแน่นอน ต่อให้เจียงซื่อไปฟ้องร้องเขาอย่างที่ว่าการ แต่จะมีขุนนางคนใดกล้าไปจับเขาเล่า เกรงว่าถึงตอนสุดท้ายเจียงซื่อจะกลายเป็นฝ่ายผิดและได้รับโทษเองด้วยซ้ำไปคำพูดนี้ของซุนมามา ราวกับเป็นน้ำเย็นเฉียบราดลดลงกลางศีรษะนางทำให้ความคิดที่จะไปที่ว่าการของเจียงซื่อดับมอดลง แม้จะไม่อยากยอมรับมากเพียงไร แต่เจียงซื่อก็กระจ่างแจ้งแก่ใจดีว่าหลี่ซูเฟยและองค์ชายรองทำได้เพียงพึ่งพาอาศัยหลี่ซิวเหยาถึงขั้นว่าอนาคตภายภาคหน้าของสกุลหลี่ก็ยังทำได้เพียงพึ่งพาหลี่ซิวเหยาเช่นกัน เห็นทีนางจะทำได้แค่ก้ำกลืนความแค้นนี้ลงไปแล้ว มิเช่นนั้นหากไปทำให้หลี่ซิวเหยาโมโหเข้าแล้วก็ เขาที่เป็นคนเย็นชาไร้น้ำใจ ตอนนี้ในมือก็กุมอำนาจสำคัญอยู่ ทั้งยังไม่ให้ความเคารพและไม่เกรงกลัวนางที่มีฐานะเป็นมารดา ใครจะไปรู้ว่าเขาจะทำเรื่องอะไรออกมา ทว่าอย่างไรก็รู้สึกไม่สบายใจยิ่ง เจียงซื่อจึงมิวายถอนหายใจขึ้นมา ทั้งยังเริ่มต่อว่าต่อขานหลี่ซิวเหยาอย่างเหลืออด ถ้าแค่หลี่ซิวหยวนเอาดีสักหน่อย นางมีหรือจะถึงขั้นถูกหลี่ซิวเหยารังแกเยี่ยงในตอนนี้ ขณะเซินหยวนตื่นขึ้นมา ก็เลยยามเฉินไปแล้ว สามารถมองเห็นแสงแดดสว่างจ้าที่นอกหน้าต่างฉลุลายได้ แม้ที่ผ่านมาหลี่ซิวเหยาจะร้อนแรงในเรื่องนี้อย่างมาก แต่เมื่อคืนเขากลับร้อนแรงยิ่งกว่าครั้งใดๆ ถึงกับมีครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายนางต้องซบกับไหล่แล้วขอร้องความเมตตาด้วยเสียงระทวย เขาถึงได้ยอมปล่อยนางในที่สุด ต่อจากนั้นเซินหยวนหัวถึงหมอนก็หลับไปทันที ครั้นตื่นขึ้นมาอีกทีก็เป็นเวลาป่านนี้แล้ว เซินหยวนรีบเรียกให้ชิงเหอกับชิงจูไปตักน้ำเข้ามาปรนนิบัตินางล้างหน้าบ้วนปาก ขณะเซินหยวนล้างหน้าบ้วนปากเสร็จแล้ว มานั่งลงบนมานั่งกลมหน้าโต๊ะเครื่องแป้งไฉเวยก็กล่าวกับนางว่า หูหยิน เมื่อเช้าก่อนนายท่านออกไป ได้สั่งให้บ่าวเรียกหญิงรับใช้สูงวัยพาลี่หวินกลับไปส่งที่เรือนของไท่ไท่ท่านเห็นว่าบ่าวควรจัดการตามคำสั่งของนายท่านหรือไม่เจ้าคะ แม้หลี่ซิวเหยาจะสั่งเรื่องนี้กับไฉเวยตั้งแต่เช้า แต่จะอย่างไรนางก็เป็นสาวใช้ของเซินหยวน ดังนั้นจึงยังคงต้องรายงานเซินหยวนก่อนสักคำ นางถึงจะกล้าไปจัดการ ได้ยินดังนี้ มือของเซินหยวนที่กำลังจะหยิบขี้ผึ้งกลิ่นมะลิก็ชะงักไป ต่อจากนั้นนางก็หยิบกล่องกระเบื้องเคลือบมาไว้ในมือต่อ เปิดฝาออกก่อนกล่าวเรียบๆราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในเมื่อเขาให้จัดการเช่นนี้ เช่นนั้นเจ้าก็ไปจัดการตามคำสั่งเขาเถอะเซินหยวนดีใจยิ่งที่หลี่ซิวเหยาเป็นฝ่ายสั่งให้คนพาลี่หวินกลับไปส่ง ให้ลี่หวินมาปรนนิบัติรับใช้ข้างกายหลี่ซิวเหยา เดิมทีเซินหยวนก็ไม่สบายใจอยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้นเมื่อคืนนางเพิ่งจะได้รู้ความรู้สึกในใจตนเองที่มีต่อหลี่ซิวเหยา มีหรือจะให้ลี่หวินอยู่ข้างกายหลี่ซิวเหยาได้อีก ต่อให้หลี่ซิวเหยาไม่สั่ง เซินหยวนก็จะหาทางส่งลี่หวินกลับไปเช่นกันถ้าว่าจะอย่างไรลี่หวินก็เป็นคนที่เจียงซื่อยกให้มา ส่งนางกลับไปยามนี้ เจียงซื่อจะต้องรู้สึกเสียหน้าแน่นอน เพราะฉะนั้นในด้านท่าทีต่อเรื่องนี้ เซินหยวนยังคงต้องอ่อนน้อมเสียหน่อย จะอย่างไรทุกคนก็อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน นางไม่อยากมีปัญหาขัดแย้งกับเจียงซื่อเกินไปนัก ด้วยเหตุนี้เซินหยวนคิดแล้วจึงกล่าวกับไฉเว่ย ช่างเถอะ ประเดี๋ยวไม่ต้องเรียกใครพาลี่หวินกลับไปส่งแล้ว ข้าพาไปด้วยตนเองดีกว่าไฉเวยรับคำก่อนจะเรียกชิงเหอและชิงจูไปยกอาหารเช้าจากในครัวเล็กมา ครั้นปรนนิบัติเซินหยวนกินอาหารเช้าเสร็จแล้วไฉเวยก็เข้ามารายงาน เมื่อครู่บ่าวไปพบลี่หวินเพื่อบอกเรื่องที่จะพานางกลับไปส่งอย่างอ้อมๆแล้ว แม้เวลานั้นนางจะอายจนหน้าแดงก่ำแต่บ่าวดูท่าทางของนางกลับเหมือนจะโล่งใจมากกว่าเจ้าค่ะลี่หวินเป็นคนฉลาด เมื่อคืนนางได้เห็นท่าทางโกรธเกรี้ยวของหลี่ซิวเหยาแล้ว ในใจย่อมกระจ่างดีว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่ ระหว่างให้รั้งอยู่ในเรือนจิ้งหยวนนี้ มิสู้ส่งนางกลับไปปรนนิบัติเจียงซื่อที่เรือนใหญ่เสียยังดีกว่า เมื่อก่อนก็เคยได้ยินมาว่า เมื่อหลายปีก่อนมีสาวใช้นางหนึ่งคิดจะปีนขึ้นเตียงหลี่ซิวเหยา แต่กลับถูกเขาถีบอย่างแรงจนกระอักเลือด สุดท้ายก็ตายโดยที่รักษาไม่หาย ลี่หวินยังไม่อยากตาย เป็นคนฉลาดจริงๆ เซินหยวนนึกชมในใจ พลางสั่งให้ไฉเวยไปเรียกลี่หวินเข้ามา
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ